สวัสดีครับผมชื่อเบนซ์นะครับผมเป็นนักศึกษาฝึกงานที่ Onyx Dev นะฮะผม สำหรับวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์เหล่านักศึกษาฝึกงานปี สองห้าหกสี่ กันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเชิญรับชมกันได้เลยครับ
Back End Developer ครับ Back End Developer ก็จะคือการเขียนโปรแกรมของหลังบ้านครับ ทำงานหลังบ้านจะมี Front End กับ Back End ครับ ผมทำตำแหน่งกับ Back End ครับ ฝึกงานได้สองเดือนแล้วครับ เจออุปสรรคก็จะเจอเป็นจำพวกบั๊กของโปรแกรมครับ เพราะว่าเราทำงานกันเป็นทีมครับ เราทำงานกันหลายคนครับแบบออนไลน์ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเจอบั๊ก บั๊กบางครั้งนะครับ รู้สึกแบบสบายๆครับ
ด้าน graphic design ครับและตัดต่อวิดีโอด้วยครับ ได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วครับ เจอเกี่ยวกับการออกแบบครับคิดไม่ค่อยออกเงี้ยครับแล้วก็เกี่ยวกับพวกเอฟเฟกต์ด้วยครับเวลาตัดต่อวิดีโอ เอ่อรู้สึก ตื่นเต้นครับ เป็นครั้งแรกของการฝึกงานครับ
ทำงานเกี่ยวกับทางด้าน graphic design ครับก็จะเป็นพวกออกแบบครับผมแล้วก็ตัดต่อคลิปวิดีโอกับ ตัดต่อรูปภาพ Photoshop ทำโปสเตอร์อะไรพวกนี้ครับ ฝึกได้ หนึ่งเดือนแล้วครับผมตอนนี้ฝึกได้หนึ่งเดือนแล้ว ก็อุปสรรคที่เจอก็ส่วนใหญ่มักจะนึกไม่ออกว่าจะทำยังไงครับส่วนใหญ่ก็เออแบบสมองตันอย่างเงี้ยนึกไม่ออกว่าจะออกแบบอะไรครับบางทีถึงแม้ว่าจะมีลูกค้าจะบอกโจทย์ไว้แล้วครับ ก็ รู้สึกกลัวๆนะครับผมกลัวว่าจะแบบทำงานส่งไม่ทันอะไรอย่างงี้ครับมันเรื่องธรรมดาแล้วมั้งครับแล้วก็ กลัวว่าจะนึกไม่ออกว่าจะทำยังไงสิ่งที่กลัว
อ๋อผมเป็นฝึกงานในส่วนของหน้าเว็บครับเป็นการทำเว็บหน้าบ้านเป็นส่วนของ Front End ครับ Front End เป็นการออกแบบหน้าเว็บครับหน้าเว็บในส่วนของเว็บที่ผู้ใช้เข้าไปดูเป็นอย่างแรกเลยครับจะเป็นส่วนของ Front End ก็คือหน้าบ้านนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับ เจอ bug เจอ error ครับแล้วก็ชอบลืมพวกคอมมาพวกอะไรบ่อยๆครับ ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ